อืม สวัสดีครับ ผม Bougamer Channel นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Mask Rider เอ่อ Mask Rider นะ <laughs> Mask Rider คือ Super Hero ที่อะไร สักอย่างฮะเป็นภาคที่ ดีมากฮะ วันนี้ผมจะมาเล่นอันดับ Mask Rider นะ นั่นก็คือผมชอบ Mask Rider คูกา มาเลย จับให้ มือเจอของแท้เลยอีเซ โอ้ จำไม่ได้ วัน มา นี่แน่ ไรเดอร์คิก คิกเลย ไรเดอร์คิก นี่นี่ จับมาให้ นี่นี่ อะไรจ๊ะ นี่แน่แปลงร่างไง แล้วพังโอ้โห โอ้โห ชิกเลย นี่แน่ นี่แน่ พังเลยทีเดียว นี่แค่เจอสองคนซะนั้น ไม่ต้อง มาเลยเดอะบีเหรอเดอะบี ใจเย็นใจเย็นน้องใจเย็นไรเดอร์คิก โอ้โหไรเดอร์สติง โอ้โห ใจเย็นน้อง มาสองน้องมือแบบนี้ไม่ดีนะเฮ้ย นี่นะ ไม่ดี อืม มาเจอกับไอ้ฮู้คิบะ คิบะนั่นเหรอ จับให้คิบะ คิบะนะ โอ้ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นน้องนี่ อ้อ เดี๋ยวพังเหรอ พังเหรอ เดี๋ยวชิคเลย โอ้ใจเย็น เวเลยถ้าไม่ตายคิบะ บู คิบะคิก ป่าโท ถ้าไม่ตายเอาละการมาเลย แพ้เลย โอ้ my ไฟ มานี่อินเวส นี่นะนี่นะ อืมกูจับแม่งไม่ได้ จับอะไรไม่ได้ เลิกคิดเลย มึงทำอะไรกับกู เนี่ยเลิกคิด ไม่พอมัดเพิ่ม ยังเท่ อืม โอ้คิวยะ คิวยะก็มาว่ะ คิวยะก็มานี่ว่ะคิว เออใจเย็นใจเย็นน้อง อ้า นี่แน่ อือหือมังกร ใจเย็นใจเย็นโอ้โหมังกร มังกรมาแบบนี้ อ่ะ สัตว์เอ้ย เอาไหมเอาไหม มานี่เลย มานี่ มึงเก่งมาจากไหนเว้ยนี่นี่นี่ นี่แน่เลิกคิดเลย มา จับให้โอ้โหกันได้ มึงกันท่ากูไม่ได้เนาะ อือหือ อือหือเฮีย เลิกคิดนี่ โอ้ เอส เอล เอส เอล ก็มา เอส เอล ก็มา นี่แน่ เอส เอล มาก็มา นี่ นี่ เอส เอล เอส เอล ไม่ต้องพูด You win. เฮ้ย คิสะ ไม่ใช่ ไม่ใช่คิสะจำไม่ได้อะลืมละ มา โอ้โห โอ้โห โตลอง อือหือ โตลอง โตลองนะ มันนี่เลย อือหือ สัตว์ สัตว์เลย กระโดดทีบ โอ้โห อย่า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 ใจเย็นใจเย็นจ้า อีก ไอ้เด็กเหี้ย เอาเรื่องกูหมด
ไอแพดไปใส่ได้ตรงไหน แม่นกล้องข่อยขอจอมาก่อน แล้วข่อยจะเอาจอใหม่มาให้
นี่ มาเจอใคร โฟชิ มาเจอโฟเซ่สนั้นเลยว่าไง ว่าไง จะรู้ว่ามึงเป็นไผ่มันมาจากโลกคู่ขนานรู้ไง โกงแหละคุณเล่นโกงเกิน โกงมาก เอา นี่แน่ ชิวๆ เดี๋ยวมาต้องเจอมาสค์ไรเดอร์ที่ จบแล้วเหรอ ไม่จบไวจัง อ่าจบแล้วครับแหม จบไวจริงๆ ขอกดใครชอบกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งนะครับ อยากให้เล่นมาสค์ไรเดอร์ตัวไหนบอกคอมเมนต์